สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้ค่ายยักษ์ใหญ่จากแดนมังกรอย่าง บี วาย ดี ได้ประกาศว่าพร้อมแล้วที่จะพิชิตตลาดโลก โดยส่ง BYD SHARK รถยนต์ปิกอัพปลั๊กอินไฮบริดที่วิ่งได้ไกลด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อย กิโลเมตร และมาพร้อมพละกำลัง สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้าจุดเจ็ด วินาที ประเดิมเปิดตัวในประเทศเม็กซิโกเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยมีคู่แข่งที่ยึดครองตลาดอยู่ในปัจจุบันอย่าง Chevrolet Colorado และ Ford Ranger ทำให้ตลาดในประเทศเม็กซิโกนั้นมีความยืดหยุ่นในการใช้งานได้มากกว่า และดูจะตอบโจทย์ผู้ใช้งานในกลุ่มกระบะด้วย แต่ล่าสุด BYD SHARK รถยนต์ Pick Up Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่ถูกจับตามอง และได้รับการรอคอยมากที่สุด คาดว่ามีเปิดตัวรุ่นพวงมาลัยขวาแห่งแรกในประเทศออสเตรเลีย ภายในช่วงปลายปีนี้ หลังจากมีการจับภาพได้ว่าพบรถทดสอบวิ่งบนถนนในออสเตรเลีย สำหรับตัวรถของ BYD SHARK จะมีงานออกแบบที่ประยุกต์ใช้มาจากรถกระบะ full size อีกหลายรุ่น โดยเฉพาะด้านหน้าที่มีความคมเข้มและดุดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี และกระจังหน้าที่ใช้ตัวอักษร BYD ขนาดใหญ่ติดตั้งบริเวณกระจังหน้า พร้อมด้วยการตกแต่งด้วยวัสดุพลาสติกสีดำ รอบคัน ราวหลังคาและ sport bar การตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา และล้ออัลลอยลวดลายใหม่ ขณะที่ด้านท้ายจะมาพร้อมกับโลโก้ BYD ขนาดใหญ่เต็มตาที่บริเวณฝากระบะท้าย พร้อมด้วยไฟท้ายแนวตั้งขนาดใหญ่ที่มีไฟคาดยาวเชื่อมทั้งสองข้างตามสไตล์รถรุ่นอื่นภายในค่าย BYD รวมไปถึงการใช้วัสดุสีเงินในการตกแต่งบริเวณแผ่นกันกระแทกใต้ท้อง โดยในด้านมิติตัวรถนั้น จะมีความใกล้เคียงกับ Ford Ranger Revo Rocco D-Max V-Cross และ Mitsubishi Triton Athlete ที่มีขายอยู่ในตลาดเมืองไทยบ้านเรา แต่เมื่อดูโดยรวมแล้ว BYD SHARK จะมีมิติตัวรถยาวกว่ากว้างกว่าและสูงกว่า Ford Ranger อยู่พอประมาณเลยทีเดียว โดยจะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยมากับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด และเมื่อเข้ามาที่ภายในห้องโดยสารก็จะพบกับหน้าจอกลางขนาดใหญ่จุใจถึง สิบสองจุดแปด นิ้ว ที่สามารถหมุนกลับทิศทางได้เช่นเดียวกับรถรุ่นอื่นๆของค่าย ทำงานร่วมกันกับหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมด้วยการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย โดยจะมีผู้ช่วยส่วนตัวที่ทำงานด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียง โดดเด่นด้วยฟังก์ชันร้องคาราโอเกะที่สามารถเลือกใช้ไมโครโฟนแบบไร้สายได้อย่างสะดวกสบาย และยังมากับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย อาทิ แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่จ่ายไฟฟ้าแรงสูง ด้วยกำลังสูงสุด ห้าสิบ วัตต์ พร้อมด้วยหน้าจอ Head Up Display ใหญ่จุใจถึง สิบสอง นิ้ว กุญแจแบบดิจิตอลที่สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่สั่งงานตัวรถได้หลายฟังก์ชันเป็นต้น ในด้านระบบส่งกำลังจะถูกติดตั้งขุมพลังเบนซิน สี่สูบขนาดความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบชาร์เจอร์ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยจะให้พละกำลังรวมกันสูงสุด สี่ร้อยสามสิบหก แรงม้า และสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา ห้าจุดเจ็ด วินาที โดยสามารถวิ่งได้ในโหมดไฟฟ้าเพียวๆ เป็นระยะทางสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และสามารถชาร์จเร็วด้วยไฟฟ้ากระแสตรงจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา ยี่สิบ นาที และมีการเคลมอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสามสาม กิโลเมตรต่อลิตร รวมถึงตัวรถยังรองรับฟังก์ชัน วี ทู แอล ที่รองรับการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ตอบสนองการใช้งานแบบ outdoor ได้เป็นอย่างดี พร้อมด้วยความสามารถในการลากจูงน้ำหนักสูงสุด สองพันห้าร้อย กิโลกรัม และน้ำหนักบรรทุกอีก แปดร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม โดยวางชุดแบตเตอรี่อยู่ในส่วนกลางของแชสซี มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าสามารถส่งถ่ายกำลังหน้าหลังได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังมากับกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเปลี่ยนมุมมองเป็นกล้องมอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อมองบริเวณใต้ท้องรถได้เช่นกัน ด้านระบบความปลอดภัยก็ใส่ให้เต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและหลัง ระบบเตือนการชนขณะถอยรถ พร้อมด้วยระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยเปลี่ยนเลนกระทันหัน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเป็นต้น สำหรับในตลาดเม็กซิโกนั้นทาง BYD ได้ตั้งราคาจำหน่ายของ BYD Shark เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เมื่อแปลงเป็นเงินไทย ส่วนราคาในออสเตรเลียจะถูกเคาะไว้ที่เท่าไหร่นั้น ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนจะนำเข้ามาทำตลาดในไทยด้วยหรือไม่นั้น ทางค่าย BYD ได้เล็งเห็นกลุ่มตลาดรถกระบะบ้านเราอยู่ ซึ่งคาดว่าค่าย BYD ไม่ปล่อยให้พลาดอย่างแน่นอนครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ